แต่คดีดีที่เรารถจักรยานคันแรกเนี่ย สมัยนะครับคนที่รักก็ เจ็ดสิบห้าอ่าบ่ไข่เต็มแต่แล้วมีประวัติการป่วยก็เลย เสียเปรียบเทียบปรับไป ก็ขอเตือนมาเตือนบดีละ บดีละสาเรื่องต่างๆเหล่านี้ต้องรอบคอบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รถตีครับ บดีให้เปลี่ยนยืมมัน หนึ่งฝากเตือนมาจาก อันนี้เสียสงร้านสีสิทธิพจน์ได้ฝากว่า รถ ให้เปลี่ยนยืมเนี่ยนะครับสามารถจะปั้มกุญแจได้ ร้านสีสิทธิพจน์ก็เป็นห่วงหรือนี่เหมือนกัน ลาไขไปซื้อรถที่ร้านสีสิทธิพจน์เป็นจะเตือนให้ใส่หมวกกันน็อก นะครับและอุปกรณ์เป็นช่างไปจะบอกเลยเจ้าของร้านจะบอกบดีเปลี่ยนเนอร์ บางคนซื้อรถได้ไปถึงสองอาทิตย์ล้อดีๆไปเปลี่ยนอันนี้น้อย ไฟสีดี มันเปลี่ยนใส่สีฟ้าสีเขียวแต่ผมปิ้นๆมาใส่จุ๊ดๆๆๆ เปลี่ยนหมด ถ้าจะเปลี่ยนรถจะนี่ก็บอกป่อบอกแม่เหียซื้อรถเก่ามาแปลงเอาไอ้บ้าเฮ้ยเสียดายรถ แล้วไปจดทะเบียนก็ไปจะได้นะครับสภาพบ่พร้อม ถ้าถูกตำรวจยึด ต้อง เจอข้อหาดัดแปลงสภาพรถ ยึดไม่ได้ ซื้อรถใหม่ก็ขับตามใหม่มันไปดัดไปแปลงอย่างมันญี่ปุ่นเปิดแปลงมาเรียบร้อยแล้วมัน มาถึงเมืองไทยไม่ใครให้ใครห้องใครหวยเอาบนไปเปลี่ยนเบิดหมด ล้อใหญ่เป็นล้อน้อย อันที่บ่มีกระเซาะแหลมๆมาปูงขึ้นมาให้มันตั้งหูตั้งตาเล่นให้จะนั่น นะครับล้อเป็นธรรมดากับไปใส่โครเมียมจนตั้งหูตั้งตาเลี่ยมมาบมาบพุ่น ตีภาคตีนก็เป็นยางกับมาใส่ เล็กเนี่ย อันตรายนั่นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยก็โบราหันมาแล้วก็เอ๊ะมันหันมันแกจน อินดูนะครับอินดูป่อดูแม่เตี๋ยก็แบกต่อแบกต่อมาจากบ้าน มาเปลี่ยนที่โรงพักกัน กุญแจมือเออกุญแจขันกับนี้ก็ต้องไปยืมพอเห็นเสียเวลาครับ เสียตังค์พอเสียเวลาเสียอารมณ์ครับ แต่หลายคนก็ดีก็เข้าใจนะครับซ้อนเต็มที่ละมาถึงมันก็มาเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเนี้ย เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาเผลอๆก็รถลักกันมาพ่องอะไรอย่างพ่อง เปิ้นได้ฝากกันมาเรื่องนี้ นะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆที่บ่มีกล้องวงจรปิดเที่ยวนี้เลยบอกว่าแก๊งมิจฉาชีพมันมาหนัก นะครับล่าสุดก็ตกของ มันที่โอเป็นว่ามันซื้อน่ะวิธีการมันหลาย คนจู้มันนัก และก็ยังมีประจำคือเรื่องราวของโทรศัพท์มาจู้ว่าท่านเป็นหนี้บัตรเครดิตธนาคารปุ่นธนาคารเพ่ และก็ล่าสุดได้รับจดหมายจากกองสลากว่า ทางกองสลากมีความยินดีที่จะให้ท่านมีโอกได้ ได้สมนาคุณท่านให้ถูกหวย จะไปซื้อตัวเนาะ มีที่ไหนครับกองสลากจะมาบอกหวย คนเดียวเป็นผอกองสลากก็ห้าวคนเดียวเห็นบ่ดีท่านคือตัวเนี้ย เหมือนเขาจะซื้อหวยอยู่แล้วจะถูกแล้วไปบอกคนอื่นมันถูกด้วยยังไง วันนั้นแฟนรายการผมโทรศัพท์เข้ามาเรื่องของถูกจู้เนี่ย กองว่าเป็นนี่เป็นยางเกลียดอะ บ่ฟังอย่างเกลียดจน น้ำหูน้ำตาจะเกลียด พอดีแม่เป็นฟังรายการที่นี่มันนานไปก็บอกว่าลองฟังไว้ก่อนเป็นยังไง จุมันโอ แล้วก็ดันไปบอกว่าข้านี่ตุกจนน่าให้เนี่ยนะ มันวางหูใส่ก่อนจะวางมันว่าได้ครับไม่คุยแล้วกับคนจน เกลียดแฮมบอกว่าเดี๋ยวเข้าจน เรา เคยฟังผมเออไข่หัวเนี่ยแฟนรายการฟังรายการไข่หัวอยู่บ้านนั่นนะ เออบอกว่าทีหลังมันก็อ่านเสียงไปจุมันโอ้ดิเจตามเขามี ปล่อยมันโอ้ไปมันโทรมาก็ห้าวดิดิ อยู่ไหนก็จุมันไปฟังมันไปไข่หัวไงเปิดเพลงมันฟังพ่อง อะยังฟังพ่องเดี๋ยวมันโทรมาแหม แต่ท่านไม่ได้ไปวันไหวนะครับ ไม่ได้ไปวันไหวก็เรื่องแล้วนี่ บางคนหูเนาะลูกหลานมีบางคนเคยใจบัตรเครดิตมาถึงสั่นจ้าๆอยู่ฮั่น ย่างเข้าไปตู้ เอ ที เอ็ม มากะ เรียบร้อย ท่านมีสองปันก็จะหายสองปันมีหมื่นก็หมดหมื่นนั่นน่ะ จะให้เป็นภาษาอังกฤษพร้อม ตู้ เอ ที เอ็ม จะมีคำเตือนอยู่ให้ท่านอ่านให้ก่อน ถ้าท่านไม่ได้ใจท่านเดินขึ้นไปเลยไปธนาคารให้กำก่อนมันมีจะมีแต่กอ แต่ส่วนมากร้อยทั้งร้อยจุ ธนาคารต่างๆบริษัทเกี่ยวกับธุรกรรมกรรมทางการเงินเนี่ยเปิดจะมีหนังสือมาแจ้งท่านเป็นลายลักษณ์อักษร เนาะ ไม่ได้ไปฟังตามโทรศัพท์ แล้วก็ไปจะหูว่าเขาอยู่ที่ไหนมีแต่ไปอยู่ประคุมมันยังโทรไปหามันจะหู นะครับบริษัทต่างๆธนาคารต่างจะส่งหนังสือ ที่มีหลักฐานท่านไปถึงบ้าน เนาะว่าได้ตรวจสอบอย่างต่าง ท่านเชื่ออีเถอะ แต่ขนาดบัดได้อู้อีน่ะหนังสือพิมพ์ก็ออก ทีวีก็ออกแต่ยังโดนจู้กันอยู่ผมก็บอกเข้าใจ เหมือนกัน ว่ามันเกิดอย่างขึ้น ถ้าเราเข้าใจท่านก็บอกผมด้วยถ้าบอก เขาไม่ได้ฟัง ไม่ว่า มันจะฟังกับรายการผมมันออกทั่วประเทศทั่วโลกงับมาขนาด นั้น เรือพอกันหน้าดาราเนี่ย ทันยาเลิกก็เป็กดังขนาดนักขึ้นหน้าหนึ่งปุ่น จะแต่งเอามาโหกอย่างมาโหกแล้วก็มาเลิกกันมาลงสื่อพิมพ์เปียงหน้าไปขอข่าวเขา ลองมาแก้วมาตายเลิกกันจะหูเลี้ยง ขายข้าวเนาะเล่มละสิบบาท วันล้านฉบับก็พอคูณไปเถอะ แต่มันก็แปลกคนเขาก็ชอบดาราพี่กันน้ำมันหูหมดอ่ะ บ้านตัวเก่าเขาเขา เขาบอกขึ้นบ้านอยู่ว่าบ้านวังหมอรถจนกันรับอยู่ คนทำงานในเวียงโทรศัพท์ไปบอก เป็นอิดอ่อนมันยุดครับ โอ้นี่จะได้กับลังมาเนี่ย คนในเวียงโทรบอกรถจนกันหน้าบ้านตัวเก่าอันรับเอ้ยรับเอ้ยว่านั่นเหิดอยู่ฮั่น อ่ะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นวันนี้กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้น นะกรมศิลป์ ขอเชิญชวนทุกท่านอยู่บ่ายโมงไปร่วมกิจกรรมนะครับ โครงการแบ่งปันความรู้สู่ความเข้าใจในโอกาสร้อยปีกรมศิลปากรวันนี้วันศุกร์ แมลงจะมีโขน เบ็ดเจียนจวนนะครับเนอะการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอน ชุดเนี่ยนะ ศึกอินทรชิต นานะ ฉากจะเป็น อัน ดอกดันทมกับถาดวัดจังกับเปิดไฟเหีย ท่านที่ได้รับหนังสือหรือก็ว่าได้รับบัตรเจิญหรือว่าได้รับผู้เรื่องต่างๆนี่วันนี้วันศุกร์วันนี้ไปพอโขน การแสดงโขนกลางแจ้งแต่ถ้าว่าฝนตกนี่นะครับ ใส่มาตาดตาดตาดสามสี่โมง ถ้าสองโมงเนี่ย ถ้าเป็น ตามกรมศิลป์เป็นพอสีท่าว่าถ้าจะ บรอด ไปจะง่ายไปแสดงตีห้องประชุม วิทยาลัยเทคนิคน่าน บอกกันโง่ไงนะ ใจไปถึงจู้ข้านะฟังให้ดีรายการที่ดีมานานประกาศแล้ว ถ้าฝนตกเปิดก็มีหนังสือแจ้งในรอบขอบดีที่สุดละต้องขอบคุณด้วยทีมงานของประชาสัมพันธ์ของกรมศิลป์ เป็นแบบนี้ครับ กรณีสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเชิญชมการแสดง ที่หอประชุมวิทยาลัยเทคนิคน่านชั้นสอง ถ้าฝนตกก็ไปพุ่นเลย แต่ม่วนโขนนี่นะม่วน ท่านเกษมวัฒนธรรมเคยนำมาแสดงถ้าเป็นวิธีการแจ้งภาวนาบอกนี่ฝนจะไปตกวันนี้วันพุธฝนจะไปตก มีงานหลายงานที่ต้องแยกกันอยู่ งานโขนกับงานงานโขนลิ้นจีเมืองจังกับลิ้นจีของดีเมืองจัง อ่ะ ตามปพี่น้องบ้านเสนียนขอบคุณทุกท่านที่ไปร่วมงานของดีตำบลเสนียนแต่ว่านี้ ท่านประสิทธิ์ชัยยงกำนันได้ฝากขอบคุณปพี่น้องท่านนายกอบตท่านเกษตรอำเภอแต่ว่าหมู่เฮาไม่ได้เข้าไปกันนะครับติดทำข่าวอยู่ศาลากลางท่าน ไปบ่ได้ครับ เนาะบ่ว่ากันละ มีภาพเพิ่มกับฝากกันมาลงได้มีปัญหา ส่วนหนึ่งอาจจะเล็ดลอดไปพอนะครับไปร่วมกิจกรรมหมดคืน แล้วฝนตกเป็นจะได้ผมบ่ฮู้ วันพุธ น่าน เอฟ ซี งาช้างดำมหาการจะเปิดรังต้อนรับสุโขทัย ขอเชิญชวนตัวนะครับสี่โมงตรงเตะที่สนามมอทลน่าน วันพุธจะมีของที่ระลึก ผู้มาแจ้งจะนำมาโชว์ว่ามีอย่างห้องเจ็ดแปดอย่างอุดอาสปอร์ตโทรศัพท์มาหาละ เบ็ดเตรียมพร้อมให้กำจะนำมาตั้งโชว์ในรายการแล้วจะอู้ว่ามีอย่างห้อง ที่ช่วยกันซื้อเพื่อสนับสนุนสโมสร งาจ้างดำมหาการ ไปพอการคุมทีมของโค้ชเหล่าโค้ชอาชีพกนกศักดิ์เตี้ยเหมือนและก็ลูกหลานคนเมืองน่าน ที่ร่วมกันเตะและทีมงานทุกคนขอเชิญชวนนะครับกาบัตรท่านละสาวบาท เตรียมตังไปสาวไว้ น้องๆทีมงานของสโมสรจะไปเก็บแต่ตีตังเข้าหัน เปิ่นเก็บได้เป็นเจ็ดแปดแสนเป็นล้านเฮาหมื่น เฮาปันเอาละเต็มที่ สุดท้ายรายการที่นั่นก็ขอบอกว่าแต่ว่านี่เกิดอุบัติเหตุกับท่านนายอำเภอคนใหม่ของอำเภอปัวท่านนิวัฒน์งามธุระ ตอนนี้ท่านได้รับบาดเจ็บนะครับ อาจจะมีการนำตัวไป ตีเชียงใหม่หรือลำปางยังไม่แน่เตือแต่ว่าท่านเกิดอุบัติเหตุตีในเขตอำเภอปัวนะครับรถ จน กำลังได้รับเป็นนายอำเภอ และเกิดอุบัติเหตุนะครับรับบาดเจ็บแล้วก็หลายคนถามเป็นห่วงทีมงานรถล้างครับสุมิตรรอดด้วยบุญ พักรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลน่าน นี่ก็ เส้นเลือดไขมันอุดเลือดเด้เส้น ไขมันอุดเลือดอุดตันในเส้นเลือดเฮ้ยว่าว่าให้ถูก นะครับก็ส่งกำลังใจน้องเบาหายเร็วๆเราจะได้มาขับรถล้างต่อ สุดท้ายวันนี้ขอส่งเพลง ให้กับพี่น้องบ้านนาสาว และทุกท่านที่ร่วมกันรักษาป่า ฮักประเทศไทย ผมมอบเพลงนี้ทำกัน เมื่อกี้นี้นะครับใจเวลาสั้นๆทำกัน ก็ต้องขอลากันไปก่อน บรรยากาศต่างๆในเมืองน่านวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามีทุกท่าน มาแล้ววันนี้เลิกเรียนแล้วพอดินฟ้าอากาศแล้วครับรถจะหนัก นะครับใจรถใจหลายด้วยความระมัดระวังน้องๆจะจะเดินทางปิกบ้าน ก็ขอ ป้องกันตัวเก่าไว้ถ้าฝนตกบัดนี้ครับ ถนนมันมืด อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ช่วงนี้เขา ไม่อยากจะสูญเสียไปในเกิดเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ด้วยผลงานเพลงรักเธอประเทศไทย มอบให้กับทุกท่านโดยเฉพาะพ่อพี่น้องบ้านนาสาวทุกคนครับขอมีความสุขแล้วก็อดทนสู้กันต่อไปสักวันหนึ่งจะเป็นวันของขอบคุณคุณชัยเชษฐ์ขอบคุณวิทูลและก็น้องเทคนิคที่มาใหม่เนาะฝึกงานเป็นนะครับขอบคุณ ลากลับไปก่อนขอพระเจ้าอวยพรครับมีความสุขครับสวัสดีครับ
ชาวบ้าน มาในวันนี้นะครับ เรื่องที่นี้มาวันนี้ที่มาติดตามสอบถามความคืบหน้า ตอนนี้ผมจะได้หันตัว ขอจะไปถึงนะครับ ขอทางจากวัดพระอำนาจขอตรงนี้มานี่ครับมาป้าครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ไหนครับ ขอทางกัน
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอ น จะตึงจะตังขึงขังหรืออ่อนอ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสีย ใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใคร มาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ ของใครใครก็หวง หวงเธอดังดวงใจ ขอเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเธอหลับให้สบาย สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไงแม้ตายก็ต้องยอม สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม สาบานก็ไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ จะยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง รักเธอประเทศไทย
ห้าสมบูรณ์มูลสุขเขียวชะอม นะครับผมเคยมาลงรถไปนี่แหละหายใจ หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าตำรวจอะไรก็ถือรับผิดชอบเนี่ย หายกันหมดไม่สนใจเลยครับเรื่องกันเงียบมาถึงทุกวันนี้ปีกว่าละมันเป็นไปได้บ้างเรื่องมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ตีไปในทรัพย์สินนี้นะเป็นเป็นยากหนังเลยไปนี่นะ เป็นว่า คนที่ยาก
นครน่านเมืองงามงามระเทืองงามพร้อมรุ่งเรืองเมืองคนงามนครน่านเมืองนี้มีคนงามใจงามสดใส